เรื่องที่สังคมกำลังพูดถึง เรื่องที่เป็นประเด็นบนโลกออนไลน์ ในเรื่องเด่น Social กับกิติพันธ์ นุตยกุล
มาแล้วครับเรื่องเด่น Social นะครับในช่วงที่สองนะครับทักทายทุกๆท่านนะครับทาง เอส เอ็ม เอส ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับคุณกิติคุณได้รับแล้วนะครับข้อความของคุณกิติคุณคุณกิติพันธ์อ่านทุกวันนะครับทุกครั้งยาวเสมอครับขอบพระคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับนานๆจ้อจะมีแขกรับเชิญสักทีนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ในเรื่องของโลก Social โลกเรื่องของออนไลน์เรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับมันค่อมๆกันอยู่นะฮะเวลาเราพูด สามสี่ คำนี้ ถ้าผู้ฟังคนไหนเคยเข้าไปใน nowfc บ้างไหมครับ N O W นะครับ now แปลว่าเดี๋ยวนี้นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าแฟนคลับหรือฟุตบอลคลับอะแต่ เอฟ ซี แล้ว ดอท คอม นะฮะ คือตอนนี้เริ่มที่จะเป็นกระแสแล้วว่าเอ๊ะ คนชักจะเข้าไปดูกันมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยนะครับแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการทดลองออกอากาศนะครับก็ขึ้นไว้เนี่ยหน้าเว็บเนี่ยแต่ว่า เอ๊ะมันเหมือนกับไป ไปในที่ที่เดียวแล้วมันมีมีทุกเรื่องที่ แบบเด็กวัยรุ่นหรือว่าวัยกลางคนหรือแม้กระทั่งผมมองนะ คนที่อายุมากๆที่เล่นอินเทอร์เน็ตเป็นนะก็อาจจะชอบก็ได้นะครับมันรวมทุกอย่างไว้ในนี้เลยอ่ะ ก็เลยขออนุญาตหยิบยกมาวันนี้เรามีนะผมพูดเองไม่ได้นะครับเพราะว่ารายละเอียดนี้เยอะมากนะครับแล้วเดี๋ยวจะอธิบายผิดผิดถูกถูกเพราะฉะนั้นต้องเชิญสามท่านนี้มาผมขออนุญาตแนะนำท่านแรกก่อนเป็นผู้ดูแลเว็บไซต์เลย ถ้าไม่มีท่านนี้เนี่ยไม่มี now ไม่มี ตอนนี้มี now แล้วเดี๋ยวนี้เลย คือพี่บอมนะครับคุณประสบโชคจันทมงคลนะครับพี่บอมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าแต่เราจะยกมือสวัสดีกันเหมือนออกทีวีปกติ
ครับ ครับ
พี่บอมเป็นผู้ดูแลเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ไปอีกสองท่านก่อนนะครับ
ครับ
อีกสองท่านเนี่ยเป็นเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับทรัพยากรเป็นเอ่อองค์องค์ประกอบหนึ่งเป็น
วีเจ
วี เจ ที่อยู่ในเว็บไซต์เนี้ยนะครับท่านแรกรู้จักกันดีผลงานมากมายพี่จิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เสียงหล่อเหมือนเดิมสวัสดีครับพี่จิ๊บครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีเห็นว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็มี ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามอยู่มากมายนะครับคุณธเนศวงศ์สิริมั่นคงหรือคุณเก่งนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เก่งครับสวัสดีทั้งสามท่านอีกทีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
เอางี้ก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องของความเชี่ยวชาญของแต่ละท่านนะฮะเอากว้างๆก่อนนะฮะพี่บอม
ครับ
now n o w f c dot com
ครับ
มันคือและมันเกิดจากอะไรครับ
เอ่อ nowfc เอฟ ซี ย่อมาจากแฟนคลับครับ
อ่า
now ก็คือเดี๋ยวนี้แหละครับ ในสโลแกนที่เราใช้อยู่ก็คือ
อืม
the future is now ครับ
โอ
ก็คือเรามองว่า
้
เอ่อแพลตฟอร์มบนอินเทอร์เน็ตเริ่มมีคน มันก็เริ่มมามาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เริ่มมีคนใช้
อืม
งานบนอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจน เอ่อสื่อรูปแบบอื่นมันน้อยลงเราก็เลยมองว่า เอ่อแพลตฟอร์มที่จะตอบโจทย์ให้กับผู้ชมผู้ฟังในยุคต่อๆไปน่าจะต้องเป็นรูปแบบ interactive ที่
อืม
ดูได้สดคุยได้สดแชทได้สดแล้วก็บันเทิงกับมันได้ด้วย
อืม
อะไรประมาณนั้นครับ
อ่าคือแบบเข้าถึงทันใจอ่ะว่างั้นอะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเข้าถึงหมดแล้วนะครับแล้วทีนี้มันรวบรวมอะไรไว้บ้างครับทำไมถึงต้องมีพี่จิ๊บทำไมถึงต้องต้องมีพี่เก่ง
ครับครับ ใช่ครับ ครับเรารวบรวมเน็ตไอดอลที่ชื่อดังๆในในประเทศไว้เยอะครับ
ครับ เหรอ
ทั้งระดับแบบระดับที่มีคนติดตามเยอะมากๆระดับเป็นล้านอย่างพี่บี้เดอะสกาอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีเอ่อคุณกุ้งอินเตอร์ที่เป็น beauty blogger ชื่อดังนะครับคุณเอิร์กเอิร์กที่เป็น beauty blogger ชื่อดังด้วย
อื
น้องเลเดวิลที่เป็นอ่าสาว
ม
มีรอยสักแล้วก็มีคนติดตามอยู่แปดแสนคนเนี่ยครับ
อืม
มีช่อง Kids Play ที่เป็น แม่และเด็ก
อืมฮึ
ดังมากแต่ละคลิปออกมานี่มีคนดู ห้าแสนถึงล้านทุกคลิปครับ
โอ้โห
มีครูอ๋อที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่ ที่ดังมากเพราะแกนอกจากจะสอนภาษาอังกฤษได้สนุกแล้วแกยังน่ารักด้วยนะครับ มีสิบล้อปั้นจันเป็นหมาปอมครับที่แบบดังมากมีคนตามดูคลิปเป็นล้านเหมือนกัน
อืม อืมฮึ โอ้
ครับมีน้องกิฟต์อันนี้เป็นน้องเป็นน้องพริตตี้ที่ ที่เป็นตอนนี้เป็นโรคลูคีเมียอยู่ครับเขาก็
อืม
เอ่อ ให้กำลังใจผู้คนได้ผ่านที่ตัวเองเจอเรื่องร้ายๆมา เขาก็อยากจะมาแชร์ความรู้สึกแชร์เอ่อวิธีป้องกันวิธีอยู่ให้ได้ด้วยโรคร้ายอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีกลุ่มน้องๆดีเจมีอีกเยอะครับก็คือเรารวมเน็ตไอดอลที่เป็น ที่ชื่อดังในวงการมาเป็น
อืมอืม
วี เจ บนระบบ NowFC เราครับ
เราเรียกว่า วี เจ
ใช่ครับ
แต่ละท่านนี่เปิดเข้าไปนี่จะเป็นผู้ดำเนินรายการ
ใช่ครับ
เองเลย
ครับ
สดไหมฮะยังไง
สดเลยครับเพราะว่า
สดเลยโอ้โห
ทุกวันนี้ช่องทางที่แต่ละท่านใช้อยู่เช่น YouTube Facebook อะไรเนี่ยคนดูแฟนคลับที่เข้าไปติดตามเขาเนี่ยชอบก็แค่คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง
ครับ อืม
รอทางทางเน็ตไอดอลเหล่านั้นเข้าไปอ่านแล้วก็พิมพ์ตอบใช่ไหมครับแต่อันเนี้ย
อืม
ทุกครั้งที่เข้ามาเจอเน็ตไอดอลเหล่านั้นกำลังไลฟ์อยู่นี้สามารถพิมพ์คุยสดๆได้เลย
ว้าว
เหมือนพี่จ้อกำลังอ่าน เอส เอ็ม เอส ข้อความหรือว่าอีเมลที่ส่งมาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าส่งได้สดๆเลย
ครับ อ๋อ
ครับ
โหแจ๋วเลยเนาะ
ครับแล้วก็เห็นหน้าด้วยครับ
เห็นหน้าด้วยคือเข้าไปมันจะแบ่งเป็นหมวดหมวดเหรอฮะหรือไงแบบเมื่อกี้ที่พี่บอมพูดคือใครเป็นเป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญทางด้านไหนวีเจท่านนั้นก็จะพูดเรื่องนั้นไป
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
อ๋อ แบบนั้น
เรามีหมวดหมู่ ครอบคลุมแบบที่ผู้ผู้ชมต้องการฟังเกือบทุกหมวดหมู่เลยครับมีหมอดู
เหรอฮะ มี หมอดูก็มี
หมอดูก็มีครับมีครบทุกศาสตร์เลยดูไพ่ยิปซีดูลายมือดูโงเ่เฮงดูฮว้งจุ้ย
โอ ครับ
ครับ
เสียตังค์ไหมฮะเข้าไปดูหมอดู
ไม่ต้องเสียครับ
เหรอฮะ
ครับตอนนี้เป็นช่วงทดสอบระบบหมอดูเข้ามา
อ๋อ อ่า
coaching อย่างพี่จิ๊บก็เข้ามาเปิดให้ดูฟรีครับ
อ๋อ
ให้ปรึกษาฟรีพี่จิ๊บนี่เขาปรึกษาฟรีอยู่แล้วด้วยครับ
ปรึกษาฟรีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถึงแม้จะไม่ใช่ทดลองทดลองระบบทดลองออกอากาศก็จะฟรีไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ครับ
ครับ
อ๋อแบบนั้น
ฮะ
เดี๋ยวนะผมขออนุญาตถามนิดนึงคือมันมันจะแบ่งเป็นหมวดหมวดแล้ว วี เจ ทั้งหมดมีกี่คนนะ
ตอนนี้มีเอ่อที่เตรียมกำลัง train การเป็น
ฮะ
วี เจ เนี่ยอยู่ประมาณเกือบสองร้อยคนครับ
ว้าวเยอะเลยเนาะ
แต่ว่าที่เริ่มทดสอบออกอากาศเนี่ยประมาณหลักสิบยี่สิบ
อืม
คนประมาณนี้ครับ
เป็นเป็นผู้บุกเบิกก่อนบุกเบิกก่อน
ใช่ครับครับ
มาที่ทั้งสองท่านบ้างเอาพี่จิ๊บก่อนนะ
ครับผม
พี่จิ๊บนี่เห็นบอกว่าพักหลังๆนี่ไปในเชิงของการ coaching
ครับ
coaching อะไรฮะ coaching ชีวิตด้วย
ใช่ครับมันคือมันคือจิตวิทยาประยุกต์นะฮะแต่ว่าแต่ว่าเราไม่ไปทางไม่ไม่ลงลึกไปเท่ากับจิตแพทย์แต่เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็
โอ้โห โอ้ อืม
มันมหัศจรรย์ตรงคำตอบของทุกคำถามในโลกนี้มันออกจากการสนทนาทั้งนั้น
อ่า
เออเพราะฉะนั้นมันมันสามารถคุยได้ทุกเรื่องครับเมื่อก่อนจิ๊บทำหนังสือหักหลังผู้ชายเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรักแต่ปัจจุบันมันไปถึงเรื่องงานเรื่อง
โอ้
เอ่อความสำเร็จเรื่องกำลังใจบางคนเป็นโรคซึมเศร้ามาก็หลายคน
ฮะ
แล้วก็หยุดยาได้
อ๋อ
ครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันสามารถสร้างประโยชน์ให้พอดีเจอบอมก็ก็เลยมาร่วมงานตรงนี้ฮะ
แล้วพี่จิ๊บไปช่วยไปช่วยคนมาหลายคนแล้วเห็นว่าอย่างนั้น
ตอนนี้มีน่าจะเกือบสามร้อยเคสนะฮะที่
เหรอฮะ
ที่มีหลักฐาน คำว่าหลักฐานคือเวลาจิ๊บช่วยเนี่ย
โอ้
ถ้าได้ผลให้เขาเขียนคอมเมนต์กลับมาตอนนี้จิ๊บได้คอมเมนต์ประมาณสามร้อยแต่มีอีกเยอะที่
อือฮึ
ที่เหมือนกับ มันมันเกิดเวลาคุยกันเนี่ยแล้วเขาดีใจมากอ่ะดีใจว่าเขาจะไปจัดการกับลูกลูกเขายังไงสามีเขายังไงแล้วเขาก็หายจากชีวิตจิ๊บไปเลย
เหรอ อือฮะ เหรอ
<laughs> ครับผม
คุยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาจอยกับ Now เอฟ
ครับ
ซี เนี่ย
ครับ
อ่าพี่จิ๊บลักลักษณะเป็นแบบไหนเจอกันทักกันหรือโทรศัพท์อ๋อโทรศัพท์แบบเดียวอย่างเดียว
ไม่ฮะโทรศัพท์อย่างเดียวฮะ ใช่ครับใช่ครับผม
อ๋อแล้วก็ช่วยพวกเขาได้
ฮะ ใช่เพราะการปรึกษาดีที่สุดคือโทรศัพท์หนึ่งเขาไม่ต้องการให้เรารู้จักเขาเขาไม่ต้องการให้เราเห็นหน้าแล้วเวลาเขาร้องไห้เนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องอาย
อ๋อ อย่างนี้ผมปรึกษาอะไรพี่จิ๊บไม่ได้แล้วเพราะเราเห็นหน้าแล้ว
ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดกล้าร้องไห้ใส่จิ๊บจิ๊บก็ยินดีนะ
อ๋อ
<laughs> ครับผม
อย่างนั้นก็ได้ถ้าเขาโอเค
<laughs> โอเคที่อย่างนั้นโอเค
เออ
ฮะ
เคสที่
ครับ
พี่จิ๊บรู้สึกว่ามันเร็วเร็วเลวร้ายมากที่สุดสำหรับคนที่มาปรึกษา
ครับ
เท่าที่จะบอกได้นะครับแล้วแล้วได้ได้ผลในการที่เขากลับไปมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเช่นอะไรบ้างอะ
ครับ ครับ ครับฆ่าตัวตาย คือมีเคสอยู่เคสหนึ่งเขาเขากำลังจะฆ่าตัวตายแต่เขาอยาก ขอเหตุผลว่าทำไมเขาต้องอยู่
อือหือ
เพราะเขาฆ่าไปแล้วรอบหนึ่งปรากฏทานยาไม่ถึง ก็เลยรอดชีวิต แล้วโทรมาหาจิ๊บ
อือหือ อือหือ
แล้ว จิ๊บก็แบบตอนแรกจิ๊บก็ไม่เชื่อว่าว่าว่าจริงเพราะว่าตอนนั้นเราเพิ่งเริ่มทำใหม่ๆ
อืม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 
ก็เลยตัดสินใจอ่ะคุยก็ได้แล้วปรากฏว่าเขาเล่าเรื่องทุกอย่างมาเนี่ย มันมันโหดร้ายมากมันเป็นเรื่องหนี้แล้วก็ลามไปถึงพ่อแม่เขา ปรากฏว่าใช้ศาสตร์ coaching ที่เรียนมาคุยกันไปคุยมาปรากฏมันสะท้อนออกมาว่าผู้ชายคนนี้เป็นอัจฉริยะ
เหรอ
การที่คนอายุสามห้าสามสี่ติดหนี้คนได้เป็นหลายล้านเนี่ยมันไม่ง่ายถูกไหม
เออถ้าคิดในแง่นั้นนะ
ถูกว่าจะไปติดหนี้เป็นอุ้ยเกือบสิบล้านอายุแค่เนี้ยแปลว่าเขาก็ต้องเก่งอะไรบางอย่าง
อืม
ผมแค่ทำให้เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาเป็น
อือหือ
และเอาไอ้สิ่งที่เขาเป็นไปหาเงินใช้หนี้
อือหือ
ก็แค่นั้นเองแล้วปรากฏว่าพอหลังจากวันนั้นคุยไปชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ผ่านไปสองอาทิตย์น่ะเขาหาเงินได้เกือบล้าน
เหรอ
ที่ไปจัดการตรงนั้นใช่แล้วตอนหลังจากนั้นก็ก็ make deal กับเจ้าหนี้โดยการผ่อนไปเรื่อยๆ
โอ
ทุกวันนี้ก็คุยกันเหมือนเพื่อนเลยฮะมีอะไรเขาก็จะอัปเดตให้ผมรู้อยู่เรื่อยๆครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำตอนแรกๆแล้วมันเกิด
้ โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ โอ้
เกิดเกิดกำลังใจว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันได้ผล
ฮะ
พอได้ผลปุ๊บแล้วจิ๊บก็เลยมามุ่งงานตรงนี้อยู่ตอนนี้
นี่คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อพี่จิ๊บก็เลยอยู่ใน NowFC ด้วย
ใช่
ครับ
แล้วแล้วช่วงเวลาที่จัดของพี่จิ๊บนี่ยังไงอะครับมัน
ครับ ตอนนี้ก็ยังคุยกับบอมเอาไงดีสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่พี่จิ๊บอยากได้ประมาณ ช่วงเวลาที่คนคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
อือหือ
พี่จิ๊บที่กำลังแบบ
ครับ
ทำงานแล้วมีปัญหาชีวิตแล้ว
ครับ
อืม
พร้อมที่จะเข้ามาปรึกษาก็น่าจะเป็นช่วง กลับถึงบ้านแล้วอาบน้ำแล้วเ
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่า
ใช่
ตรียม
จะเป็นอย่างนั้น
อยู่ช่วงอยู่ในภวังค์
นอนครับ
นะนะสักสักสามทุ่มขึ้นไปนะผมว่า
<laughs> นะอาบน้ำแล้วทานข้าวเรียบร้อยแล้วก็มาร้องไห้กันดีกว่า
โอเค เออคือเข้าห้องนอนเสร็จนั่นแหละนั่นแหละอารมณ์นั่นแหละ
<laughs> ครับผม
ครับใช่ครับ
ตอนนั้น นี่คือช่วงของพี่จิ๊บ
ฮะ ใช่ครับ
หมวดของดนตรีก็มี
อ่า
ครับ
พี่เก่งมั่งละพี่เก่งนี่
ครับผม
ยังไงฮะมามาทำอะไรมาก่อนแล้วก็มาที่นาวยังไงอ่ะ
คือจริงๆผมผมผมมาอยู่สายดนตรีตั้งแต่เด็กเลยครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อ มหาลัยก็ต่อดนตรีไปเมืองนอกก็เรียนดนตรีกลับมาก็เปิดโรงเรียนดนตรี
ว้าว
ทีนี้ก็เอ่อกลับมาอยู่ที่ไทยก็ประมาณสามเปิดโรงเรียนได้สามสี่ปีอยู่ผมอยู่ไกลมากผมอยู่แถวสมุทรปราการนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็จะพลัดจับผลูไปเจอเอ่อหัวหน้าเรียกเรียกหัวหน้าหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ่อใช่ครับก็หัวหน้าสังกัด
ใช่ใช่สังหน้าสังกัด
อ๋อครับ
เพราะระบบเรามีสังกัดด้วยครับ
อื
ใช่
ม
คล้ายๆกับกลุ่ม ครับอย่างกลุ่มของคุณเก่งเนี่ยเป็นกลุ่ม
อืม
เด็กแก๊งเด็กหล่อเทพ
เด็ก
แก๊งเด็กหล่อเทพครับ
เด็กหล่อเทพโอ้โห
ครับคือในกลุ่มเนี่ยมีเป็นหนุ่มๆหล่อๆซิกแพคกันทั้งนั้นเลยครับ
ฮะ อ๋อพี่เก่งนี่ก็อยู่ในหมวดนั้นด้วยฮะ
ใช่ครับ
อยู่
เออ
เออมันมันจับพลัดจับผลูอะครับแล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเออจริงๆแล้วมันถ้าเราสามารถที่จะ ถ้าเราสามารถที่จะแบ่งปันความรู้ที่เรามีตั้งแต่เด็กเนี่ย
ฮะ
ไปให้คนอื่นจริงๆมันไปทั่วประเทศเลยนะพี่จ้อ
อืมอืม
คือเมื่อกี้ผมก่อนมาที่ผมก็คุยกันเป็นน้องที่อยู่ที่อยู่ที่หาดใหญ่
ครับ
ก็คุยกันเขาก็สนใจจริงๆผมว่าเรื่องดนตรีมันมันเปิดกว้างเนาะจริงๆมันไม่ใช่แค่เรียนดนตรีหรอกผมกะว่าจะสอนดนตรีอยู่ในอยู่ในห้องด้วย
อืมอืม
แล้วก็อาจจะมีแบ่งปันเรื่อง เพลงนี้ทุกคนชอบแบบไหนมันเป็นสไตล์ยังไงแต่ละคนเขาก็จะรู้สึกว่ามันมันได้ความรู้
อืม อืม ครับ
นะในเรื่องเรื่องแบบมีคุยโต้ตอบได้ทันทีเลยครับ
อ๋อ ครับๆเออ
สนุกมากครับสนุกมากสนุกมาก
ผมสงสัยอย่างเช่นดนตรี อย่างเช่นพี่เก่งกำลังจัดรายการอยู่เป็นวีเจอยู่
ฮะ ฮะ
อ้าว แล้วถ้าเขาถามมาแล้วจะต้องวางเครื่องดนตรีสิ แล้วก็เอื้อมมือมาตอบเปล่า หรือว่ามัน มันมันสามารถคุยฮัลโหล
มันมันมันพูด
อย่างงี้ได้เลย
ใช่ครับมีไมค์มี
ใช่
อ๋อ
ใช่
ลำโพงเรียบร้อยเลย คือฝั่งที่เป็นผู้ดำเนินรายการหรือเป็น
อ๋อ
วี เจ เนี่ยครับ ก็สามารถอ่านแชทในห้องแชทแล้วก็ตอบด้วย
อ๋อ
ด้วยเสียงได้เลยครับ
โดยไม่ต้องเอามือออกมาจากกีตาร์ แล้วก็ไปก๊อกแก๊ก
ใช่จริงๆมันเหมือนกับเราเราเราอัดเพลงผมผมอัดเพลงลง
ๆ อย่างงั้นเลย อืม
YouTube อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันใช้อุปกรณ์เดียวกันเลย
อื
แต่ว่ามันเป็นแค่สดเท่านั้นเอง
ม อื
สนุกมากครับสนุก
ม ครับ ๆ เท่าที่ลองจัดไปแล้วไม่ทราบว่าพี่จิ๊บกับพี่เก่งเคย หมายถึงว่าได้ทดลองออกอากาศจัดไปแล้วใช่ไหมครับ เคยหรือยังครับ
เอ่อวันสองวันฮะใช่
วันสองวัน รู้สึกยังไงบ้างเวลา
สนุกครับเจอคนแบบเจอน้องๆแบบแปลกหน้ามาคุยกันแล้วก็เออบางทีเขาอยู่บ้านคนเดียวเหงาก็มีเราเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่บางคนแบบเริ่มเริ่มรู้ว่าเราเป็นเกี่ยวกับดนตรีเขาก็มีมาถามบ้างเออพี่ชอบจริงๆผมชอบดูหนังด้วย
เหรอครับ เหรอ? อะฮะ อ้อ อืม ครับ
ก็ก็อาจจะมีเรื่องเรื่องหนังเข้าไปใส่ แบบรีวิวหนังบ้างไปดูมาแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม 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 เป็น เป็นอะไรที่แบบมันก็ใหม่สำหรับเราแต่มันก็เรียกว่า
ใช่ครับ
มันก็เข้าถึงผู้ชมได้เร็ว
ใช่ครับ
นะครับแบบที่ว่า
มันเหมือนเป็นเรื่องการแชร์ไลฟ์สไตล์ของ
เนาะ
วี เจ ให้กับแฟนคลับของตัวเองเงี้ยครับ
อืม ๆๆอื ม ๆ ๆ ๆ ครับ
เลยใช้คำว่า เอฟ ซี ครับ
อืม ๆ หลังจากนี้ไป เอ่อ ทั้งทุกคนอะนะครับที่เป็นวีเจเนี่ยจะ
ครับ
จะมีผังเป็น จะติดตามยังไงสำหรับท่านที่อยากจะเข้าไปดู กดแล้วจะได้เจออะไรบ้างตอนนี้
มีครับ อย่างตอนนี้ถ้าเข้าไปที่ nowfc dot com นะครับ ก็จะเจอผัง
ครับ
วี เจ ที่ทดสอบระบบอยู่เนี่ยครับ
ครับ ๆ
โชว์อยู่ด้านขวามือจะเห็นว่าเวลาไหนใครจะมาจัดบ้าง
อื้อฮือ
แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นรูป วี เจ ที่แต่ละคนที่มาจัดรายการครับ
อื
ที่เป็นช่วงทดสอบระบบเนี่ย
ม
แล้วก็จะโชว์เวลาว่าจะมาไลฟ์เมื่อไหร่
อื
แต่ถ้าเวลาที่กำลังไลฟ์อยู่ตรงเวลาจะเปลี่ยนเป็นคำว่าไลฟ์ก็คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ
ม
ระหว่างดูก็สามารถให้กำลังใจได้ในรูปแบบต่างๆ ทั้งแชท ทั้งส่งของขวัญให้ หรือว่าจะสมัครเป็นซูเปอร์แฟนคลับของ วี เจ แต่ละคนก็ได้
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับ Follow ได้ครับ
ม
ติดตามได้
อืม โอ้โฮ นี่ผมเปิดดูหน้าของ
ครับ
nowfc dot com ใช่ไหมครับ
ครับ
วีเจ เยอะมาก
เยอะครับ เยอะครับ
โอ้โฮ
นี่ นี่ แต่นี่เราเป็นช่วงทดสอบระบบอยู่ เราก็เลยจะ
ครับ
จะให้เทสกันแค่นี้ละ ครับ
อืม ๆ ๆ เมื่อไหร่จะได้แบบเต็มรูปแบบสักทีล่ะครับ ถ้าถามแบบนี้
ก็เมื่อ วี เจ แต่ละคนเนี่ยเป็นโปรกันละ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ใช่ วี เจ หรือ ดีเจ
อืม
ของวิทยุหรือว่ารายการอะไรมาโดยตรงใช่ไหมครับเขาก็จะต้องเรียนรู้กัน
อืม ๆๆ ครับๆ ครับ ครับ อืม ๆ ๆ
อย่างวันนี้พี่จิ๊บกับ
พิ
ครับ
อืม
พี่เก่งนี่ก็มาเรียนรู้วิธีการออกอากาศ วิธีเซตอุปกรณ์โน่นนี่นั่นก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อยครับ
อืม ผมผมถามพี่จิ๊บ พี่เก่ง เอาพี่จิ๊บก่อน
ครับ
ครับ
เวลาจัดรายการนี่ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ อยู่ที่ไหนก็ได้สิ
ถูกต้องครับ
โอ้โหดีจังเลยอ่ะ
ไม่แต่ตอนนี้ผมเริ่มคิด prop แล้วนะ
เอาเอาเอาจอไปจัดด้วยได้ไหม วี เจ จราพี่
โอ้โห
ผมผมเริ่ม
ต้อง
อยากอยากชวนมากครับ
ผมเริ่มคิดว่าจะเอา background เป็นยังไงจะไปนั่งจัดในสวนดีหรือเปล่าตอนนี้
เหรออ๋อ
วันนี้คุณเก่งจะซื้อ MacBook ใหม่เลยนี่
เออสนุกมากครับสนุกมาก
เฮ้ยคือข้อดีคือมันจัดที่ไหนก็ได้
ฮะ ใช่
ใช่
ไง
ใช่
ครับ
จัดห้อง
แล้วรู้สึกคุณบอมบอกว่าอีกเดือนหน้าใช่ไหมที่เราจะจัดผ่านโทรศัพท์ได้ด้วย
เดือนหน้าครับ ใช่ครับ ใช้
ใช่
โอ
โทรศัพท์กล้องโทรศัพ
ครับ
้
ท์มือถือในการจัดรายการได้เลยครับ
โอ้โ
อืม
จัดห้องจัดผ่านห้องน้ำก็ได้ครับห้อง
ห
เพื่อ
นอนอะไรได้หมดเลยทุกที่เลยครับ
แต่พี่เก่งต้องแบกพวกคีย์บอร์ดกีตาร์ตู้แอมป์ด้วย
อ๋อไม่ต้องฮะใช้มือถือเลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดครับ
ฮะ
เออนี่เป็นข้อดีของมันนะในการเข้าถึงนะแต่ว่าข้อเสียอาจจะมีคือหยุดไม่ได้
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยว
ใช่ใช่
นี่คุณคุณจิ๊บห้ามหยุดคุณเก่งหยุดไม่ได้นะเพราะว่ามันไปได้ทุกที่เลยโทรศัพท์อ่ะ
มันอ้างอ้างไม่ได้
ครับก็จริงๆจริงๆถ้าจะหยุดจริงๆกรณีที่ติดธุระหรือว่าอะไรจริงๆเงี้ยเราก็สามารถเอาคลิปย้อนหลังที่เราไปอัปเดตไว้บน
ครับ ครับ
YouTube เนี่ยมาแปะไว้ให้เข้ามาดูแล้วก็
อืมอืม
จะมีข้อความขึ้นว่าวันนี้ติดธุระจริงๆไม่ว่างนะจ๊ะอะไรก็ว่ากันไปครับ
อืม อืมอืมอืม
อืม
แล้วแต่
อืม
วี เจ แต่ละคนครับ
อืมอืมผมถามอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่เก่งก่อนนะว่าฮะคือคาดหวังว่ายังไงบ้างแล้วอยากจะอยากจะบอกอะไรท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ว่าเอ้ย
ครับ
NowFC เป็นงี้เจอเราได้นะ
คือจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นช่องทางใหม่ที่น่าสนใจจริงๆผมผมก็ตื่นเต้นแล้วก็งงเหมือนกันนะสำหรับมันคืออะไรไม่เคยเป็นเรื่องใหม่มากเลย แล้วก็คือผมมาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จอะไรมากมายหรอกแต่ผมว่ามันเป็น
อืม
เอ่อ โลกมันก้าวไปข้างหน้านะพี่จ้อเนาะผมว่ามันน่าสนุกอะเมื่อกี้ผมลองเล่นแล้วมันไม่ได้เครียดเลยมันสนุกมากแล้วมันก็เอ่ออย่างของพี่จิ๊บก็เป็นเรื่องของปรึกษาชีวิตใช่ไหม
อืม อ่า
อืม
ของผมก็เป็นเรื่องของความรู้
อ่า
เรื่องของดนตรีผมว่ามันเป็นสาระที่มันมันเข้าเริ่มเข้าไปถึง
อืม
ทุกๆที่เลยอะนอกจากทีวีอย่างเดียวเนาะหรือ YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วมันมัน ผมผมว่าต้องต้องให้เข้าไปดูเองอะครับแล้วมันจะรู้ว่ามันมันมี
อืม
topic เยอะแยะมากเลยครับให้เข้าไปดูมันมีเรื่องมอเตอร์ไซค์ไม่ออกกำลังกายโอ้โหเยอะใช่ครับใช่
อืม อืมอย่างที่บอกไป อ่า อ่าพี่จิ๊บล่ะฮะพี่จิ๊บคาดหวังว่าไงบ้าง
ครับ คือตอนแรกเนี่ยจิ๊บจิ๊บหันมาทำตรงนี้จิ๊บทำ Facebook ใช่ไหมฮะไอ
อืม
จี แล้วก็มีการนัดหมายที่ใครต้องการจะปรึกษา
ครับ
แต่ที่เนี้ย เป็นสื่อแรกที่ตอบโจทย์ในการ Interactive สด
อืม อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตถ้ามีใครร้อนใจ แล้วก็ต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้เลยหรือแม้กระทั่งแบบอีกห้านาทีจะต้องเกิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วต้องการติดต่อผมมาตอนนี้เพื่อทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลง
อืม อืม อืม
ตอนนี้เป็นไปได้แล้ว จาก nowfc dot com
อืม อืม
อืม
แบบนั้นนะโอ้โห
ครับผม
มันมันทันทีทันใดอ่ะ
มัน
ครับ
มันเดี๋ยวนั้น
ครับ
เออ
เพียงแต่ว่าให้รู้เท่านั้นเองว่าแต่ละท่านจัดช่วงไหนนะ
ครับ
ครับ
ก็คงจะได้มาเจอได้นะฮะเอาผมให้พี่ปอมทิ้งท้าย
ครับ ครับ
กับ Now เอฟซี
ก็ ก็อยากจะฝาก nowfc dot com ไว้ให้กับทุกท่านนะครับลองเข้าไป
ครับ
ชม ตินะครับใช้บริการดูนะครับระหว่างนี้เป็นช่วงทดสอบระบบด้วยก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีอะไรอยากให้เราปรับเปลี่ยนนี้ก็สามารถแจ้งมาที่เราได้เลยเรามี Customer Support หรือ Customer Service ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อืม
ส่งพิมพ์สดทางไลฟ์ของระบบได้เลยครับ
อืมครับเอาละครับอยู่ในช่วงของทดลองออกอากาศมันเข้าไปดูนี่ผมเห็นแล้วนี่ วี เจ เก่งนี่พี่เก่งใช่ไหม
ครับพรุ่งพรุ่งนี้ออกวันแรกพี่จ้อพรุ่งนี้ฮะ
นี่รูปนี้ นะฮะ นะนี่หลอกกับตัวจริงนะฮะเนี่ย
สองทุ่ม จริงเหรอครับ
นี่ไปไปเขาเรียกไปเขาเรียกอะไรไป
คือวันวันนี้หักคอมาเพราะว่า
รีทัชหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยครับไม่รู้ว่าจะมาออกรายการครับ
เหรอครับ อ๋อ คือถ้าศิลปินนี่เวลามามาสดๆนี่จะเป็นแบบนี้
ก็ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่า
อารมณ์อารมณ์สดครับอารมณ์สด
มาแต่เช้าเลยครับมาแต่เช้า
แต่ โอ้โหอ้าว
สิบเอ็ดโมง
ผมว่ามันน่าติดตามนะครับยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับท่านที่ใฝ่หาความหลากหลายว่างั้นนะ
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ทันทีแล้วก็ดูสิครับว่าความหลากหลาย ในตัว วี เจ ในแต่ละแขนงที่เราพูดกันไปเนี่ยมันจะสร้างความ
ครับ
สนุกสนานและบางทีเป็นเรื่องของการช่วยชีวิตคนการให้กำลังใจคนแบบที่พี่จิ๊บว่าด้วยซ้ำไปนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ครับ
นะฮะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณนะครับทั้งพี่บอมพี่จิ๊บพี่เก่งนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับผ่านไปนะครับเรื่องของ nowfc dot com ลองไปดูนะครับแล้วมาเล่าให้จ้อฟังด้วยก็ได้ข่าวหน้าว่าเป็นยังไงเรายังเหลืออีกเบรกนึง